ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้อง เติมแก๊สบ้าเลย <laughs> ไปดำน้ำครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดำน้ำดูปะการังกันนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับการลงไปใต้น้ำครับไปก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องสปอนเรือก่อน เรือผมสวยไหมครับ ใครยังไม่ได้ไปทำเรือนี้นะครับ ฟรีนะครับ รีบไปทำนะ ต่อไปนะครับ พอได้ขึ้นเรือแล้วเราก็มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ตัว N ทุกคนดูง่ายๆนะครับ ด้านบนเห็นเปล่า มีตัวอักษรด้วยนะครับ เล็งไปที่ตัว N นะครับ แล้วก็ตรงยาวเลยนะฮะ เราจะผ่านกับซอกเขานะครับ ของเกาะซันสโตนครับ และรูปปั้นแห่งการปกครองครับ ระหว่างที่เราขับเรือนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดของเรือเราไปด้วยนะ เรือยี่ห้อก้างปลานะครับ น่ารักมากเลยนะ มาถึงแล้ว เห็นหรือเปล่าด้านหน้า มีทุ่นเล็กๆนะครับ เอามีเพื่อนเรามาด้วยนะ คงจะลงไปใต้น้ำพร้อมกันครับ โอเค จากนั้นให้เราลงเรือเลยนะครับ ที่ทุ่นเนี่ยก็จะมีออกซิเจนขายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบที่แพงกว่านะ หมื่นห้าพัน นะครับ เราทุนน้อย สามพัน ก็พอครับ ไปครับ เตรียมตัวดำน้ำกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการมองเห็นเลยนะครับ เพราะว่าไม่เห็นแน่นอน บ้าเลย <laughs> หยอกเล่นครับ ผมปรับให้แล้วนะครับ สว่างสุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ เป็นยังไงครับ พอมองเห็นไหมครับทุกคน จากทุ่นนะครับ ให้เราดำดิ่งลงไปเลยนะ ทุกคนจะเห็นตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆ ว่าระหว่างที่เราดำน้ำลงไปนะครับ ในตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนั้นนะครับ จะไม่มีอะไรเลยครับ ใจดำมาก <laughs> นึกว่าจะมีของให้สักนิดสักหน่อย อ่ะ ได้เวลาดำน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราดำลงไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆมืดลงนะครับ ตอนนี้ผมปรับสุดเท่าที่จะสุดได้นะครับ เพิ่มทุกอย่างนะครับ ทุกคนเลยจะได้มองเห็นอย่างชัดเจนนะ ด้านล่างนี้นะครับจะมีป้าย เห็นเปล่า เป็นป้ายสีขาวนะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับ นี่ทางนี้เลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ ที่นี่มีระเบิดนะครับ โดนโซ่ได้นะครับ อย่าโดนทุ่นระเบิดด้านบนนะ เห็นปะ ดำๆอ่ะ เออ นี่ปรับสุดเลยนะ เลยเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ ถ้าโดนรอบเดียวนี้อาจจะไปเกิดใหม่ได้เลยนะครับ ระหว่างที่เราเพลิดเพลินกับการดำถ้ำนะครับ เราจะเห็นนี่ปะการังสีม่วงด้านขวาเห็นไหมครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับ เจอกับทุ่นระเบิดนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวนะ ให้ทุกคนนะครับทำการเลี้ยวซ้ายนะ เห็นไหม ทุ่นระเบิดโคตรเยอะเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นแนวปะการังที่เป็นรูปลูกตาเรืองแสงได้นะครับ ค่อนข้างน่าเกลียดนิดนึงนะฮะ ใครกลัวรูต้องระวังนะครับ ดูดิ น่าเกลียดจริงนะ ไปค่อยๆว่ายขึ้นไปด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทะลุเข้าถ้ำแล้วคราวนี้ เราจะได้เจอกับที่ตกปลาที่ใหม่ครับ เป็นยังไงครับ มาดูกัน โอ้โห สว่างโล่เลยครับ เพราะว่าผมปรับสุด <laughs> ที่จริงมืดตึ๊บเลยนะครับที่นี่นะครับ ดูดิ เป็นไง เห็นชัดเจนไหมครับ ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะครับพักหายใจนิดนึงแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ดูด้านล่างดิครับ สวยงามไหมครับ มีปะการังเยอะแยะเลยนะครับ แล้วที่นี่นะ บอกเลยว่าปลาโคตรเด็ดเลยนะครับ ใครยังไม่ได้มาตกนะมาตกเลยนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวผมตกให้ดูสองตัวก่อนโอเคป่ะ เป็นออเดิร์ฟไงนะ ตอนนี้พามาเที่ยวนะครับ ดำน้ำดูปะการัง ถูกใจอะป่ะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่มีของขายด้วยนะครับ ของดีทั้งนั้นเลยครับ ไป นี่ครับ เราจะเห็นพ่อหนุ่มนะครับ ถือตะเกียงรูปหล่อ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นทางขึ้นไปที่ช้อปปิ้งของเรานะครับ นี่ ด้านบนนี้น่าเกลียดมาก แนวปะการังลูกกระตานะครับ น่ากลัว ไป ดูซิ มีอะไรมาให้เราซื้อบ้างนะครับ อันแรกนะครับ เขียนว่า Conception Cell นะครับ ไม่รู้คืออะไรครับ สี่ร้อย กว่านะครับ ก็ซื้อไปแล้วกันนะครับ อันที่สองนะครับ ราคา เก้าร้อย นะครับ เป็นเครื่องร่อนนะ ชื่อว่าเกลเลอร์ครับ อันนี้ต้องเอานะครับ เอาไว้ร่อนจากที่สูงครับ อันนี้เป็นขากบ นี่ก็ต้องใช้นะครับ เก้าพัน นะ อันนี้เป็นแบบเหมือนเครื่องเทอร์โบนะครับ ราคาเท่าไหร่ โอ้โห แปดหมื่น จะบ้าครับ มีอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ แล้วด้านขวานี่น่าจะเป็น ให้เดาน่าจะเป็นเหยื่อนะครับ ไม่รู้ถูกไหม เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ไปอันนึงนะครับ แล้วก็ซื้อขากบด้วย แล้วก็น่าจะพอแค่นี้แหละ เพราะว่าตังค์น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่าเหลือเลยนะฮะ ไปซื้อครับ เรียบร้อย หกร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เก้าพัน นะครับ เงินที่เราเหลือนั้นนะครับ มากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับ มา หมดตูดแล้ว ไหนดูซิว่าในถ้ำนี้นะครับ ใช้เรดาร์ได้หรือเปล่า อ่า ใช้เรดาร์ได้นะครับ มีบอกไว้ด้วยว่าแถวนี้มีปลาหมึกนะครับ อุ้ย สุดยอดครับ แล้วก็มีปลาโจรด้วยนะ ซ้ายมือนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะ มีกระจก teleport ได้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดการตกปลาก่อน แล้วเราก็จัดการ teleport นะครับ ลองใช้ดูว่าเป็นยังไงนะ ไป ไปตกปลากัน ด้านล่างนี่คือสวยมากเลยนะ เหมือนจะเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่นะครับ ดูดิ โอ้โห เป็นปลาอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ทุ่นระเบิดเยอะแยะนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยน่าจะมีสัตว์ที่อันตรายมากนะ อาศัยอยู่ในนี้ครับ มาครับ ได้เวลาตกปลากันแล้วครับ ดูสิว่าในถ้ำแห่งนี้นะครับ ใต้น้ำลึกเนี่ยจะมีปลาอะไรที่เท่บ้างนะ บริเวณนี้มีปลาโจรนะครับ เรดาร์บอก ลองดูซิว่าปลาโจรหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นนะ ไป ปลาโจร เขย่าไปครับ แท่งมั่นคงของเรานะครับ จัดไปฮะ รัวๆเลยครับ เขย่ารัวๆครับ ตอนนี้ผมเริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะครับ เล่นวันที่สองเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะ <laughs> นะ เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะครับ เลเวลสามสิบแล้วครับ รวดเร็วไหม เขย่าไปฮะ เขย่า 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 ดูซิว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เอาละครับ ปลากินเหยื่อแล้วครับ เริ่มยื้อกันแล้วครับ อย่างเมามันครับ ไม่มีลบไม่มีบวกนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะเป็นปลาธรรมดาหรือเปล่า มาแล้ว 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 และเรียบร้อย เฮ้ย มีหนวดสีทองด้วยโคตรเท่ อ่าได้ปลาโจรครับ โอ้ไหนมาดูซิหน้าตาเป็นอย่างไร โอ้หน้าตาโคตรเท่เลยครับหางเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีหงอนนะครับสีส้มนะฮะตอนแรกมองเป็นสีทอง โคตรสวยเลยนะไปครับตกปลาหมึกกัน อ่าถึงถิ่นแล้วนะครับตกข้างพ่อค้านี่แหละครับตกปุ๊บขายปั๊บนะสบายดีนะครับอ่าหย่อนเบ็ดเข้าไปได้เวลาเขย่าแท่งมั่นคงของเราแล้วนะครับ ดูสิว่าเราจะได้ปลาหมึกแบบที่เราหวังไว้หรือเปล่านะครับ ปลาหมึกอะไรอ่ะชื่ออะไรเนี่ยคอกคาตูนะครับคอกคาตู เอาอย่าง หมายอย่างไอ้หนู ปลาหมึกติดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าตัวอะไรครับเฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นเร็วมากแถบขึ้นเร็วมากครับ ใช้เบ็ดมั่นคงนี่คือสุดแล้วนี่เนี่ยเรียบร้อยครับ ได้อะไรวะ เฮ้ยผมได้ปลากระเบนว่ะ เฮ้ยแล้วเป็นกระเบนที่โคตรเท่เลยครับตัวแบบโปร่งแสงอะดูดิ เฮ้ย นี่ขนาดตกสองตัวนะครับเพิ่งเคยลงมานะที่เนี่ย มาครับได้เวลาใช้ teleport กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูปลาสองตัวนี้นะครับถ้าอยู่ข้างบนแล้วจะสวยขนาดไหน โอ้โหเดี๋ยวนะ คือเล่นกับแสงนี่คือโคตรเงาอะ ดูดิปลาโจร โคตรสวยเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับปลากระเบนนะครับ งดงามมากครับ ใครสนใจไปตกได้นะครับตามไปได้เลยโคตรง่ายเลยนะฮะมาได้เวลาขาย ตัวแรกนะครับเท่าไหร่กระเบน ดูราคาสิ น่าเกลียดหรือเปล่า นี่คือตกปุ๊บขายปั๊บเลยนะไม่ไม่ยากนะครับตกแค่สองทีเองนะฮะ มา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไม่น่าเกลียดนะครับปลาโจรล่ะครับอันนี้ปลาระดับธรรมดานะ มา สองร้อยสิบห้าครับ เอาแล้วครับได้เวลาไปลุยแล้วครับผมขอตัวไปดำน้ำดูปะการังก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย